ສະບາยดีทุกคน อีกหนึ่งจุดหนึ่งโครงการที่ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ที่ได้รับการพัฒนาให้เป็นจุดที่มีความสวยงาม และเป็นจุดที่หลายๆ คนจะรู้จักกันดีเนาะ ฟากทางกำด้านนี้ก็แม่นเป็นเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์ และฟากทางกำนี้ก็แม่นเป็นเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ และฟากทางกำด้านนั้นถัดต่อมาก็คือแม่นเป็นภาคสันนั่นเอง สำหรับภาคสันทุกท่านก็จะรู้จักกันดี ก็แม่นเป็นศูนย์การค้าที่มีความใหญ่ทันสมัยในนครหลวงเวียงจันทน์ ก็คือตั้งอยู่ใจกลางนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือจะแม่น 3 โครงการใหญ่ๆ ที่เป็นทั้งนักลงทุนต่างประเทศและการหุ้นส่วนของทางภายในนักธุรกิจของบ้านเฮานำตื่มนั่นเองเนาะทุกคน นี่ก็คือเป็นจุดที่กำลังเป็นกระแสและก็จุดที่กำลังน่าจับตาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างมาเบิ่งใกล้ๆ เนาะ สำหรับเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์นี่เนาะ ว่าจะเป็นแนวใด เวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์นี่ตามที่ได้มีข้อมูลมาเนาะ ก็เป็นจุดที่เป็นทั้งคอนโด เป็นทั้งโรงแรม เป็นทั้งศูนย์การค้าเนาะ ที่ตั้งอยู่ในขอบเขตตลาดเช้านั่นเอง ถ้าเว้าถึงตลาดเช้านี่หลายๆ คนก็จะรู้จักกันดีเนาะ เพราะว่าตลาดเช้านี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางค้าขายมาแต่ใดแล้วเนาะ หลายสิบกว่าปีเลยเนาะ ถ้าว่าย้อนหลังกลับไปก็แม่นเป็นจุดศูนย์รวมของรุ่นพ่อตู้แม่ตู้ รุ่นพ่อเนาะ พ่อรุ่นแม่แต่สมัยเดิมพู้นแหละเนาะ ที่เป็นจุดที่ว่าหลายๆ คนมาซื้อเครื่อง มาย่างเลาะซื้อคำบ่ต่างๆ เนาะ ก็คือจะแม่นในขอบเขตนี้ และในปัจจุบันนี้เนาะ ในจุดนี้ก็พัฒนาให้กลายเป็นศูนย์การค้า แล้วก็ทั้งเป็นโรงแรมนั่นเอง และในปัจจุบันนี้สำหรับตลาดหนองจันเนาะ ที่เพิ่นได้มีการปิดปรับปรุงในโซนเดิมเนาะ ปัจจุบันนี้ความคืบหน้าในเรื่องของการพัฒนาสถานที่ดังกล่าวก็แม่นมีความคืบหน้าไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ จากที่ข้าพเจ้าแนมเห็นเมื่อกี้นี้เนาะ จุดต่อจากนี่แหละเนาะทุกคน ข้างๆ เวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์เลยเนาะ ก็คือจะแม่นเป็นตลาดหนองจันนั่นเองเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของทางด้านข้างเด้อทุกคน นี่ อันนี้จะแม่นเป็นโรงแรมเนาะ เพิ่นก็ได้เปิดขายห้องแล้วล่ะเนาะ แล้วก็จะมีแขกเข้ามาพักแล้ว จะเฮ็ดเป็นขัวข้ามเชื่อมเข้าหากันระหว่างอาคารนี้กับอาคารนี้เนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันได้เปิดให้นำใช้เทื่อ เดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างขึ้นไปเบิ่งทางด้านนี้ เฮาก็จะเห็นทางด้านหน้าเนาะ ของทางเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์ว่ามันเป็นแนวใดนั่นเอง สำหรับโครงการนี้แม่นดนแล้วเด้เนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดมา บ่เฉพาะตั้งแต่ในจุดนี้ มีหลายๆ พื้น ในหลายๆ ขอบเขตเนาะ อยู่ในนครหลวง ก็จะมีหลายๆ โครงการนั่นเอง โดยเฉพาะก็แม่นขอบเขตนี่แหละ จุดนับตั้งแต่ในจุดนี้ไปหาแคมป์ของ ที่ได้มีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับปรุงไปเรื่อยๆ เนาะ มีการเปลี่ยนแปลง สูงพอสมควรเนาะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งโครงการเนาะที่ตั้งอยู่แถวบ้านโพนต้องจอมมณีพูดเนาะ ติดกันกับท่านสี่แยกไฟแดงใกล้ๆกับสี่แยกไฟแดงหลัก7เนาะหรือว่าหอประชุมก็คือจะแม่นราชวงศ์ พลาซ่านั่นเองเนาะปัจจุบันนี้ในโครงการของเพิ่นตามที่ข้าพเจ้ากายไปไกลมาเนาะก็แม่นมีความคืบหน้าไปหลายพอสมควรเนาะสำหรับเป็นโครงการใหญ่ๆที่เกิดขึ้นเนาะอันนี้จะแม่นทางด้านข้าง เป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ยังบ่แน่ใจเนาะว่าปีใด ที่จะมีการเปิด แล้วก็ จะ สามารถเข้าไปทางด้านในได้แต่ตอนนี้เนาะมีแต่ สามารถเห็นได้จากทางด้านนอกและทางด้านหน้าได้เนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศในช่วงตอนแลงอุณหภูมิอยู่ที่นะ40 องศาเนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ของเรา ร้อนอย่างนี้ตอนนี้ใกล้ๆปีใหม่ลาวที่จะมาถึงอากาศร้อนร้อน ทางด้านหน้า ไปแบบนี้จะสูงกว่าเนาะพื้น ลานทางด้านหน้านี่จะสูงกว่า ถนนหรือว่าทาง คูเวียงเนาะทางอันนี้ก็จะมาติดกันกับทางคูเวียงนั่นเอง เพิ่นก็จะมีการแบ่งโซนกันเนาะทุกท่านโซนที่เป็นโรงแรมก็ต่างหากเนาะโซนที่เป็นทางด้านของศูนย์การค้าก็ต่างหาก เพื่อจะเป็นทางประมาณนี้ทางด้านหน้า นี่เลยตึกอาคารนี้ถ้าว่าท่านใดเนาะได้มีโอกาสได้มาแถวนี้ ที่ว่าเป็นศูนย์การค้าเนาะในใจกลาง นครหลวงก็จะเห็นดอกเนาะ ตึกสีส้มๆตัดกันกับสีเทานี่เลยเนาะข้างๆกับเวียงจันทน์ เซ็นเตอร์อันนี้จะแม่นเป็นเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เด้อ แต่ว่าเส้นทางเส้นนี้แม่นซอดออกไปใส่ ของ ถนนดงปะลานเนาะ ทางด้านนี้ถนนดงปะลานทางฝั่งกับนั้นนะ นี่จะย่างมานี่ข้าพเจ้ากับ หลายเดือนเลยได้เนาะบ่ได้มาในขอบเขตบริเวณนี้ บรรยากาศก็ถือได้ว่า พอสมควรเนาะ การปรับปรุงโดยเฉพาะแล้วก็จะแม่นเป็นต้นหำงัวนี่เนาะ ที่เพิ่นปลูกเอาไว้ตั้งแต่ใดเลยเนาะให้ความสีเขียว ในระยะนี้ก็จะเห็นดอกจำปาดอกคูณออกดอกเนาะ ใกล้ๆกับปีใหม่อันนี้รถประจำ เราใช้บริการ ในตัวของเมืองของเราเนาะปัจจุบันนี้รถที่ให้บริการแท็กซี่อย่างต่างๆ ก็จะ อันนี้แล้วเนาะ นี่เนาะที่อันข้าพเจ้าว่า รถให้เพิ่นให้บริการแบบว่าเอิ้นผ่านแอปแล้วราคาก็เป็นกลางดีก็คือจะแม่นตัวกอกมูฟนั่นเองคันสีส้มๆนี่ นี่ หากว่าท่านใดได้มาเที่ยวได้เข้ามาในนครหลวงลองเอิ้นใช้เบิ่งเด้อข้าพเจ้าก็ใช้หลายเทื่อแล้วเนาะก็ถือได้ว่าโอเคเดะก็ถือได้ว่าไวแล้วก็พาเราไปตามจุดที่เราต้องการไปได้ ถือว่าสะดวกดีแล้วราคาเพิ่นก็ขึ้นอยู่ในแอปเลยเนาะ อันนี้จะแม่นส่วนทางด้านหน้าของศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ อันนี้จะแม่นเป็นรถไฟฟ้า ที่จัดเอามาจัดโชว์อยู่นี่ ปัจจุบันนี้รถที่เป็นรถไฟฟ้า 100% นี่จะเข้ามาตีตลาด อยู่ในนครหลวงของเรานี่ถือว่ามีหลายบริษัทเนาะแล้วก็มีหลายยี่ห้อเนาะที่เข้ามาตีตลาดอยู่ในบ้านเราโดยเฉพาะแล้วก็แม่นรถทางฝั่งของสป.จีนเนาะนี่ก็หน้าตาของรถไฟฟ้าเนาะก็สิคือจะเป็นลักประมาณนี้เนาะแต่ก็มีหลายคนเนาะที่หันมาลิ้นรถไฟฟ้ากันเพราะว่าเนื่องด้วยมันประหยัดเนาะเนื่องด้วยรูปลักษณ์ความสวยงามนั่นเองแต่ว่ารถที่กินน้ำมันเนาะก็ได้รับความนิยมยังได้รับความนิยมอยู่แต่ว่ากินตลาดส่วนแบ่งของทางด้านรถในนครหลวงก็ถือได้ว่าในระดับหนึ่งพู้นเดะนี่ย่างมาใกล้ๆอันนี้จะพาทุกท่านย่างมาเบิ่งบรรยากาศโดยรวมบรรยากาศภายในโอ้เห็นดอกคูณดอกจำปาดอกกกะเหลาก็เหมือนบ่งบอกถึงฤดูกาลเนาะเหมือนบอกเทศกาลของบ้านเราแนมทางฝั่งนั้นไปก็จะมีหลายจุดที่เกิดขึ้นใหม่ส่วนหลายเราก็จะเป็นทั้งนักลงทุนทั้งภายในแล้วก็นักลงทุนทั้งต่างประเทศก็เป็นการหุ้นส่วนกันเป็นอันนั้นกันแล้วเนาะทุกท่านการลงทุนการพัฒนาในหลายๆจุดหลายพื้นที่ในขงเขตคนข้ามทางมาฝากกับด้านนี้
59 บัดนี้ออก99เนาะ
นี่จะเป็นทางด้านหน้าเนาะของภาคซันที่ว่าเป็นศูนย์การค้าที่ว่าใหญ่แล้วก็เป็นศูนย์การค้าที่ทันสมัยคือในวิดีโอที่ผ่านมาเนาะก็ได้พาทุกท่านเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายด้านในแล้วก็ทางด้านข้างทางด้านหลังเรียบร้อยแล้วเนาะติดกันทุกท่าน ได้มีโอกาสเข้ามาแล้วเนาะโดนๆเนาะข้าพเจ้าจึงจะได้เข้ามาในเวียงเทื่อนึงเพราะว่าในเมื่อวันที่11นี้มีแผนที่จะขึ้นทางเหนือเนาะก็คือจะพาทุกท่านไปเที่ยวเทศกาลปีใหม่ลาวปี 2024 อยู่ที่นครหลวงพระบาง ปีนี้เนาะเพิ่นโปรโมทว่าจะเป็นปีที่สุดพิเศษแล้วเป็นปีที่มีหลายกิจกรรมที่แตกต่างจากปีที่ผ่านมานั่นเองข้าพเจ้าจะไปให้ทันเนาะในวันไปวันที่11เนาะคิดว่าจะขึ้นไปวันที่11เนาะเพราะว่าจองทุกอย่างเอาไว้แล้วยังตั้งแต่ซื้อปี้รถไฟลาวจีนเนาะรถไฟนี้แต่มันจองได้4วันก็เลยยังจองมาได้เทื่อนะสำหรับปี้รถไฟนั้น อันนี้มันเพิ่นจะจัดงานเป็นประจำเนาะในส่วนของทางด้านหน้าของศูนย์การค้าจังซี่เนาะเพิ่นจะจัดเป็นอันนี้จะแม่นฮอดพุ่นแหละเนาะคิดว่าจะฮอดในเรื่องของบุญปีใหม่ใกล้ๆจะมาฮอดพุ่นแหละเนาะเป็นการละลิ้นน้ำนั่นเองการประกวดอิหยังต่างๆนั่นเองเนาะได้จัดขึ้นจะเว้าเรื่องถึงการขายเรื่องอิหยังต่างๆเนาะของอยู่ของกินถ้าหากว่าท่านใดเนาะได้มาทางด้านนี้เนาะมาเที่ยวในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ลองย่างลองมาเลาะมาเบิ่งเด้อทุกท่านเขตนี้ของอยู่ของกินกินง่ายๆนั่งลิ้นหยังต่างๆเนาะห้านกำลังเปิดห้านเนาะอันนี้ทอดหัวกุ้งกำลังเปิดห้านกำลังเข้ามาตั้งบูธเนี่ยนี่รถเนตาวีรถไฟฟ้า 100% แต่ว่าเบรกเขาเมี่ยงแล้วเนาะ <laughs> อาจจะจอดไว้โดนเนาะไกลเด้อทุกท่านพื้นที่กว้างขวางในสำหรับอยู่ที่ภาคสันนี่นะข้าพเจ้าจึงว่ากว้างแล้วก็ไกลเนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เพิ่นก็เปิดในตั้งแต่ในบางส่วนเท่านั้นเองเนาะในบางส่วนก็ยังบ่ทันได้เปิดฮอดแต่ชั้น2เนาะชั้น3ก็ยังสำหรับอยู่ภายด้านในนี่บ่อนสากรถไฟฟ้าของบริษัทโลกานั่นเองเนาะจุดหัวสาก1จุดอยู่นี่ นี่นะบรรยากาศโดยรวม ทางด้านของ ยางออกมา หายางจุดนี้ข้ามไปฝักก็น่าก็ได้อีกอยู่เนาะ นี่ความสวยงามที่ข้าพเจ้าว่า มาในอันถนนเส้นนี้เท่าใดแล้วรู้สึก เย็นสบายเนาะก็คือจะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ นี่เลย ต้นหำงัวเนาะที่เพิ่นปลูกเอาไว้นี่สวยงามอีหลีเลยทุกท่าน ที่แนมเห็น ในฝั่งกำนี้ก็จะเป็นศูนย์การค้าเนาะ ถ้ามีโอกาสข้าพเจ้าวางแผนเอาไว้ว่าประมาณหลังจากปีใหม่ลาวแล้วเนาะก็จะเดินทางไปลาวใต้จะไปที่ เมืองโขง ของจำปาสักนั่นเอง ก็จะพาทุกท่านเนาะไปลิ้น ทางนั้น เอาไว้ประมาณแล้วปีใหม่เนาะทุกท่าน ในช่วงนั้น เป็นอีกมุมหนึ่งนะของตัวเมืองของเราเนาะเป็นมุมเย็นๆสบายตาถ้าว่าเราเห็นบรรยากาศแบบนี้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเย็นดีได้เนาะแล้วก็เป็นจุดที่ ดี มีต้นไม้แบบนี้ในหลายๆจุดหลายๆเส้นทางเนาะของเวียงจันทน์ของเรานี่ก็คือจะดีเนาะ สมให้จึงจะสมว่าตัวเมืองสีเขียวนั่นเอง ให้บรรยากาศเย็นเนาะ ผ่านไปหลายๆปีในหลายๆครั้งเนาะต้นไม้ก็จะเติบใหญ่แล้วก็จะ ให้บรรยากาศร่มเย็นแบบนี้ ถนนกำแพงเมืองนี่ก็จะแม่นออกไปใส่พุ่นอันของถนนท่าเรือ เนาะเส้น ที่จะซอดออกไปหลัก8อย่างประมาณนั้นพูดเนาะ หลัก8ท่าเรือของ สารคามออกไปใส่ ขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งนั่นเอง ยาวเนาะนี่ข้าพเจ้าก็พาทุกท่าน ย่างมากับไก่เติบแล้วจนมาฮอดจุดนี้ได้ หลายพอสมควรทางด้าน ข้าพเจ้าจะมักเลาะมักย่างชมในบรรยากาศ ทั่วๆไปแบบนี้เขาก็จะได้เห็น อีกในหลายจุดนั่นเอง แต่ว่าถนนเส้นที่เพิ่นปลูกต้นหำงัวเอาไว้นี่จะแม่นมี2เส้นเนาะ อยู่ทางด้านของวัดทางวัดอินแปงเนาะ วัดอินแปงวัดองค์ตื้อเนาะออกมาใส่จนฮอด ทางห้องหมอมโหสถนั่นเองเนาะเส้นรับเส้นทางเส้นนั้น ก็จะแม่นปลูกแบบเดียวกันเลยเนาะทั้งคนละฟากกับนึงนั่นเอง ในช่วงที่ หล่นใบไม้หล่นตอนนั้นก็เป็นสีเหลืองเนาะ จะแปลกอีกแบบหนึ่งแต่มาเปลี่ยนตอนช่วงที่ อันนี้จะแม่นเป็นผับเนาะเป็นดีผับ ขับดีผับดีพาร์ทนั่นเองเนาะขับดีพาร์ท เป็นผับ อยู่ในนี่แหละทุกท่าน อยู่ในจุดนี้เนาะเป็นผับ ที่ตั้งที่อยู่ในของศูนย์การค้านี่ มุมนี้ ข้าพเจ้ามักมุมนี้ได้ทุกท่านเราจะได้เห็น สีสันเห็นลักษณะโดยรวม อันนี้เป็นเพิ่นจะสร้าง อาคารใหม่อีกได้นี่เนาะ ตามแบบโครงสร้างของเพิ่นนี่จะแม่นถัดต่อออกมาจากอันเวียงจันทน์เซ็นเตอร์น่าจะแม่นสร้างเป็นศูนย์การค้าอีกนี่เพิ่นจะเขียนว่าสถานที่สำคัญแห่งใหม่ของประเทศลาว New National Landmark in Laos นั่นเอง บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะใช้ชื่อว่าไหนแต่ว่าเห็นลักษณะของ รูปแบบ เป็นลักษณะประมาณนี้เลย ของอาคาร แต่ก็ยังคิดว่ายังอีกหลายปีเดี๋ยวเนาะ เพราะว่ายังบ่เห็นรูปลักษณะและโครงสร้างของอาคารเป็นแนวใดเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่ชื่อว่าแนวใดเนาะ บ่แน่ใจ นี่ตัว A ใหญ่ L แลนอิหยัง อ่านบ่ออกเนาะ น่าจะแม่นแลนกาสเตอร์นั้นแลนกาสเตอร์บอก ที่เขียนอยู่นี่เนาะทานนี่นะป้ายแบบนี้เนาะ เขียนเอาไว้ Capital Center โครงการใหม่ที่เกิดอยู่ในข้างๆกับเวียงจันทน์เซ็นเตอร์อันนี้ย่างมาคือเลยเนาะ ในระดับนี้ บรรยากาศทางด้านนี้ก็จะแม่นเป็นโรงแรม กรีนพาร์คบูติก มีแต่เพิ่นแอ้มสังกะสีเอาไว้เนาะแต่ก็ยังบ่เห็นมีเรื่องของการ ความเคลื่อนไหว ในเรื่องของอาคารเทื่อเนาะนี่แนมเข้าไป มีแต่ขึ้นป้ายเอาไว้เนาะขึ้นป้ายเอาไว้ซื่อๆยังเทื่อเนาะ ในส่วนทางด้านนี้เนาะก็คือเป็นภาพบรรยากาศในขอบเขตใจกลางเมือง ที่ได้พาทุกท่านได้มาย่างชมนำกันในวิดีโอนี้เนาะก็คือในขอบเขตที่ว่าเป็นใจกลางเมืองของเฮาเลยเนาะเป็นจุด ของน้ำตามแผนของเพิ่นก็จะแม่นเป็นของการท่อง ในเรื่องของเขต ศูนย์การค้าเขตของการท่องเที่ยว ในอนาคตบ่ฮู้ว่าจะเป็นแนวใดเนาะในขอบเขตนี้ เพราะว่าเพิ่นจะพัฒนา ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ ติดตามนั่นแหละทุกท่านว่าจะเป็นแนวใดเนาะแต่สำหรับในวิดีโอนี้ขอบใจทุกท่านที่เข้ารับชมและติดตาม ผิดพลาดในการนำเสนอจุดใดในสถานที่ใดเนาะก็ขอโทษขออภัยติดตามตืมเนาะในเรื่องราวแล้วก็ในส่วนของวิดีโอถัดไป